สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
ตำปูม้าครับผม
วันนี้เราตำปูม้านะครับ มีไข่ด้วยนะ บางตัวมีไข่ด้วยนะครับ
น่ากินมากอ่ะ
ใช่แล้ว เอาลุยเลยดิ รออะไร อันนี้ใบมะกอกนะครับผมมากับ
มีสองอย่างอะผักเรา
ผักบุ้งนะครับ ไม่ค่อยกินผักหรอก กินแต่ไข่ปู
โอ้ยพี่เกม ตัวเบิ่มเลย
ตัวอย่างใหญ่ไข่อย่างล้น นี่ จัดตัวเมียเลย
ได้เลยนะ ตัวยังใหญ่ไข่ยังล้น
นี่คุณผู้ชม ไม่ได้กินตำปูม้ามานานมาก นานแสนนานนะครับผม วันนี้จัดสักหน่อยนึง
ชิมเลยผมชิมกันเลย
ชิมแล้วนะ ชิมกัน ชิมเหมือนกัน มาคุณผู้ชม
ไข่ยังมันอ่ะ
ไข่ล้นๆเลย เพิ่งสึกมาครับผม ไม่ค่อยได้กินตำปูม้าเลย
<laughs> น่าจะ อย่าไม่รั่วเลย เด็ดเลยคุณผู้ชม
น้ำปลาร้านัวมาก
ปูก็หวานอ่ะ
แซ่บ
น่าเอาดองมากพี่เกม
เนาะปูไข่เนี่ยเนาะ
ไข่มันแน่นคุณผู้ชม
ไข่ปูม้าดองอร่อยนะ เพราะว่าเราหาปูอันนั้นไม่ได้อะปูไข่ไม่ได้บ้านเราอะ ว่าขนาด
เด็ดอะ
ดูดกลิ่นจี้นะมด
เดี๋ยวผมเอาตรงนู้นโอ้โหตัวนี้ก็ไข่
มีไข่อยู่2ตัวพี่เอาตัวเมียมา2ตัวตัวผู้3ตัว ตัวเมีย 2ตัวมีไข่หมดเลยคุณผู้ชม
เอ้ยผม ลองชิมตัวผู้ดีกว่าเพราะว่าตัวผู้อะเนื้อมันอร่อยกว่าตัวเมีย
มีอย่างนี้ก็มี
จริงๆ เฮ้ยนี่อยู่ไหนนี่ เอาอยู่บนเอาตัวนี้ก่อนนะ
ตัวเมียมันจะสีซีดกว่าตัวผู้เห็นไหมตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นสีนี่
สีน้ำเงิน อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหล่น
เนื้อหวานมากเอ้ยหวานมาก
อร่อยจนลิ้นพัน
ปูไม่มีกลิ่นสาบเลยเนาะ
ใช่
สดๆเลย
หอมหวาน พี่เกมถ้าอยากผมขึ้นเร็วๆเขาบอกว่าให้กินอาหารทะเลบ่อยๆใช่
อ๋อ พี่เกียจตัดบ่อยอ่ะ
สาหร่ายอะไรเงี้ยกินบ่อย
พี่เกียจตัดบ่อย พี่เกียจตัดบ่อยผมยาวยาวเร็วอ่ะ
ให้กระทรวงนี่ไปแล้วชีวิต
<laughs> นี่ตัวผู้ เนื้อใสๆ กล้ามมาก่อนโอ้กล้ามมาทุบได้นะ
เอา
กล้ามมันใหญ่
ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้ผมยังสามารถกัดได้อยู่หรือเปล่า
อย่าไปกัด เรา ค้อนทุบเอา
นี่ ลองตัวผู้บ้างคุณผู้ชม เนื้อมันต้องอร่อยกว่าผมว่า ตัวเมียมันมันไข่ เนื้ออร่อยกว่าจริงด้วย
คิดไปเองหรือเปล่า
เนื้อมันหวานกว่า
คิดคนเดียว
จริงๆ
น้ำตามมาเด็ด
อยากไปทะเลอ่ะพี่เกม
ปูกิน เรากินผักก่อน เดี๋ยวไป ตังไม่ค่อยมี
ผมอยากแบบว่าสักครั้งในชีวิตนะอยากลองไปหาแบบว่าอาหารทะเลไปหาหอยนางรมตามโขดหินอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกไม่หาไหน
ไม่ก็ไปหาปูอะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกต้องตอนกลางคืนอาจจะมีว่ายมาบ้าง
ปูนะ ปูมันยังตายไม่ใช่เหรอมันว่ายขึ้นมาไหม
มันว่ายมาตอนกลางคืนอ่ะมันจะว่ายมาปูม้า
นี่เขาเรียกว่าครีบมันนะ
เราไปก้านดูตอนกลางคืนอาจจะได้
แต่จะมีจดจ่อ กับตำปู เข้ามาเนี่ยมันพี่เกม ผักอ่ะ
เปรี้ยวๆอะไรดี เป็นจะได้ปึงใจก่อนปะฮะ
ถึงใจมากครับผมแซ่บนัว คิดแล้วก็อยากห่อข้าวไปโรงเรียนแบบว่า ห่อส้มตำไปโรงเรียน
โรงเรียนไม่มีส้มตำนี่ถือว่าพลาดเลยนะ
ไม่มีเลย เมื่อก่อนอ่ะมี ตอนผมม.1 ม.2
ที่ไปเปิดร้านส้มตำได้อย่างนั้น
เอาสิ
<laughs>
เฮ้ยไม่แน่นะเขาอาจจะแบบว่า ชอบก็ได้เพราะเขาอร่อยอะไรเงี้ย
อร่อยด้วย
เออ
แซ่บ
<laughs> ครบสูตรเลยนะ
ส้มตำหมายถึงส้มตำ
ก็ส้มตำอ่ะผมพูดถึงส้มตำอ่ะ
ดูดิผู้ชม
หอมมากเลยอ่ะน้ำตำอ่ะ
อยากกินดองอ่ะ
กัดกล้ามนะ
อยากกินปูม้าดองอ่ะ
กัดดอง
เดี๋ยวเรามาดองสักวันเนาะคุณผู้ชมเนาะ ปูม้าดองครับผม
ปูม้าดองกับปูเนื้อดองเนี่ยอร่อยกว่าพี่ปูไข่ดองอ่ะ
ปูไข่ดองก็อร่อยกว่าสิเพราะมันมีไข่แต่ถ้ากินเนื้อมันอ่ะพี่ว่าปูม้าหวานกว่านะ
เนื้อมันเยอะกว่าด้วย
แล้วก็ตัวเมียมาดอง
ใช่
ได้ทั้งกินทั้งไข่ปูม้าแล้วก็ เนื้อปูม้า
ขอลองกล้ามสักหน่อยเถอะ ท้าทายตัวเอง <laughs>
เกี๊ยวฮักกับเนาะ นะ เกี๊ยวฮักโซคุณผู้ชมเนาะ
เนื้อตรงส่วนที่มันกินยากๆเนี่ยแหละอร่อย
มันจะมีแบบ ไอ้กระดองไข่อยู่ตัวนึง ที่พี่ไม่ได้ออกอ่ะ นี่ไงคุณผู้ชม กระดองไข่ครับผมนี่
อุ้ย อุ้ยกับปูไข่ดองเลย ลองให้ผมชิมดูไหม
พลาดแล้วล่ะ มาเดี๋ยวจอนมา
เดี๋ยว
โอ้ต้องแบ่งกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้มันน่ากินมากเลยอ่ะคุณผู้ชม เหลืองมาก ไม่รอแล้วนะ โอ้ยอย่างมัน ขนาดไม่ดองนะเนี่ยคุณผู้ชม มันมากอ่ะ นั้นบ่ มันหอมด้วยอ่ะ พี่น้องเมีย โอ้โหอันนี้ลงเลย
มันเป็นตัวผู้
ใช่ มันบะมีไข่
โอ้ย
โอ้นี่
อืม หมดแล้วเหรอ
นี่แหละต้องเปื้อนๆอย่างนี้แหละ
ฮะ หมดแล้วนี่ เหลืออันเดียวนี่
นี่อีกอันนึงไง
อ๋อเอาคนละตัว อ๋อ ง่ายดิ
ผมเช็ดไม่ได้ดิเสื้อนักเรียนนะ
สักดี
มันเป็นคราบเหลือง
เกี่ยวอะไร บิแล้วก็ แกะไว้
เนื้อปูม้าเราไม่ต้องเคี้ยวคุณผู้ชมดูดได้เลย มันฟินมาก
น้ำปลาห้านี่เก็บไว้เนาะ
ครับยังไงก็ต้องเก็บวันเนี้ยอร่อยมาก
น้ำตำมันนี้แซ่บที่สุดละ แซ่บมาก หมดแล้วอ๋อนี่ อยากกินแกงเห็ดละโงกอ่ะ
แกงเห็ดละโงก
มันไม่ออกมาสักทีเลยคุณผู้ชม
เข้าหน้าหนาวนี่มีอาหารป่าอะไรพวกนี้มีถ้าเข้าหน้าหนาว
เข้าหน้าหนาวไม่ค่อยมีหรอก ส่วนมากจะหน้าฝน หน้าฝนกับหน้าแล้ง
ย้อยศอกเลย
หน้าหนาวขออย่างเดียวครับผม แค่น่ารักก็พอ
น่ารักไหมเนี่ย <laughs> มิกกี้เมาส์
ดู
เป็นมิกกี้เมาส์เลย Angry Bird เกมเป็นปีศาจ Angry Bird
นนเอาจะได้เนี่ย
<laughs> ดีกัดเอาเลย
กัดไม่ได้แล้วเนี่ย
เราบีบเอาก็ได้เลยพี่เกม
หมดปัญญาแล้ว
นี่เห็นไหม นี่มันออกสองข้าง
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับผมกัดก็ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเล็กลุด วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินตำปูม้าด้วยกันนะครับผมวันนี้แซ่บมากนะครับใช้ปูม้าในการตำ5ตัวตัวผู้2ตัวตัวเมีย2 3ตัวนะครับผมตัวเมียไข่ทั้งหมดเลยนะครับ
มันมากครับผม
ใช่ครับก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ